ทันทีที่คหบดีจอดรถตรงหน้าประตูคฤหาสน์หลังงาม นายสมชาย ก็จอดห่างจากรถเขา ราวหนึ่งคืบ จึงถูกท่านพระครูอบรมบ่มนิสัยอีกวาระหนึ่ง เดี๋ยวได้ชนท้ายรถเบนซ์เขาเข้าหรอก ประมาทอยู่เรื่อยนะเธอ ไม่รู้หรอกหรือว่า ความประมาทเป็นทางแห่งความตาย มือชั้นนี้แล้วชนก็เสียชื่อแย่สิครับ ผมจอดห่างตั้งคืบหนึ่ง ถ้าห่างนิ้วหนึ่งหลวงพ่อค่อยว่า คนขับรถเถียงไม่ลดละ เมื่อคนรับใช้ออกมาเปิดประตูรั้วให้เจ้านาย คหบดีก็ขับรถนำรถนายสมชายเข้าไปจอดในบ้าน จากนั้นจึงลงมานิมนต์ท่านพระครูเข้าไปในห้องรับแขก สั่งภรรยาให้หาน้ำร้อนน้ำชามาถวายภิกษุอาคันตุกะ คหบดีชวนท่านพระครูคุยเรื่องธุรกิจของตน ตั้งแต่เริ่มก่อร่างสร้างตัว กระทั่งมีเงินฝากธนาคารหลายร้อยล้าน 20 นาทีผ่านไป ก็มีชายหญิงคู่หนึ่ง อายุราว50เข้ามาขอพบคหบดี ฝ่ายชายกราบท่านพระครูแล้ว จึงไหว้เจ้าของบ้านและภรรยา ฝ่ายหญิงทำตาม จากนั้นบุรุษวัย50จึงเอ่ยขึ้นว่า ผมกับภรรยามาจากจังหวัดบุรีรัมย์ อยากจะมาขอยืมเงินจากท่านสัก500เป็นค่ารถกลับบ้าน และผมจะส่งมาคืน ได้โปรดกรุณาผมด้วย ท่านพระครูกำหนดเห็นหนอก็รู้ว่า บุรุษผู้นี้เป็นเศรษฐีตกยาก หาใช่คนจรหมอนหมิ่นแต่อย่างใดไม่ อะไรกัน ใครปล่อยให้ขอทานสองคนนี่เข้ามาในบ้าน ปล่อยให้เข้ามาได้ยังไง คหบดีโวยวายเสียงดังด้วยรู้สึกอับอายขายหน้า ผมไม่ได้เป็นขอทานครับ เพียงแต่ผมอยากจะมาขอยืมเงิน คือผมมาจากจังหวัดบุรีรัมย์แล้วถูกล้วงกระเป๋าไปหมด จึงไม่มีเงินค่ารถกลับบ้าน บุรุษผู้เป็นอาคันตุกะอธิบาย โอ้ไม่ให้ยืม ที่นี่ไม่ต้อนรับขอทาน ออกไปเดี๋ยวนี้ เขาลุกขึ้นไล่อาคันตุกะทั้งสอง ภรรยาของเขาก็ออกปากไล่เหมือนเขาไม่ใช่คน ท่านพระครูรู้สึกสลดใจ ที่คนเป็นคหบดี ช่างแล้งน้ำใจ ไร้ความปราณี เมื่อถูกไล่ เศรษฐีจึงชวนภรรยาลุกออกไป พลางหันมามองทางท่านพระครู ตาละห้อย ภิกษุวัย50เศษ ล้วงลงไปในย่าม ได้เงินมา 1,000 จึงกวักมือเรียกนายสมชายเข้ามาหา แล้วสั่งว่า เอาเงินนี่ไปให้สองคนนั้น อย่าให้เจ้าของบ้านเห็นนะ ครับหลวงพ่อ นายสมชายรับเงินแล้วเดินตามสองผัวเมียออกไป เมื่อสวนทางกับคหบดีเขาเพียงแต่ยิ้มแทนคำตอบเมื่อถูกถามว่าจะออกไปไหน ครั้นลับตาเจ้าของบ้านจึงเร่งฝีเท้าจนเดินไปทันคนทั้งสอง ลุงครับหยุดก่อน เขาเรียกบุรุษวัย50บุรุษนั้นหยุดเดินแล้วถามเขาว่า มีอะไรหรือครับ ลุงพ่อท่านให้ผมเอาเงินมาให้ครับ พูดพลางส่งธนบัตรใบละ100จำนวน10ใบให้ ลุงพ่อท่านช่างใจดีเหลือเกินผมจะไม่ลืมพระคุณท่านเลยท่านชื่ออะไรอยู่วัดไหนครับ นายสมชายจึงบอกชื่อท่านพระครูพร้อมชื่อวัดเขารีบจดใส่กระดาษไว้และจึงกล่าวลาพร้อมขอบใจนายสมชาย รู้สึกซาบซึ้งถึงกับน้ำตาไหล เมื่อนายสมชายกลับเข้ามาท่านพระครูจึงเอ่ยลาเจ้าของบ้านท่านไม่อยากพบไม่อยากเห็นคนใจร้ายใจดำเช่นคหบดีผู้นี้ ดูเถิดบ้านช่องออกใหญ่โตราวกับวังแต่เจ้าของบ้านช่างไร้น้ำใจ ไล่คนที่มาขอความช่วยเหลือเหมือนกับเขาไม่ใช่คน ท่านนึกถึงเศรษฐีบุญช่วยที่ชอบไล่ขอทานทั้งยังสอนลูกหลาน ให้ทำเช่นนั้นในที่สุดตัวเขาก็ต้องไปเกิดเป็นขอทาน แล้วถูกลูกหลานไล่ออกมา กระทั่งต้องไปนอนตายอย่างไร้ญาติขาดมิตรอยู่ที่พระพุทธบาท คหบดีผู้นี้เห็นทีจะต้องไปเกิดเป็นขอทานเช่นนายบุญช่วยเป็นแน่แท้ ทำไมหลวงพ่อรีบกลับครับผมยังคุยไม่จุใจเลย คหบดีทักท้วงเขาอยากให้ท่านบอกวิธีที่จะทำให้ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้น อาตมามีงานรออยู่ที่วัดต้องรีบกลับ งั้นโอกาสหน้าผมขอนิมนต์หลวงพ่อมาคุยใหม่นะครับ อาตมาคงไม่มีเวลามาอีกเพราะที่วัดมีงานมาก ท่านปฏิเสธด้วยไม่คิดจะมาอีก เจ้าของบ้านใจจืดใจดำเช่นนี้ ท่านไม่ปรารถนาจะคบหาสมาคม คราวหน้าผมจะนิมนต์ท่านฉันเพลด้วย จะสั่งหูฉลามมาเลี้ยง คหบดีคิดว่าที่ท่านปฏิเสธเพราะเขาไม่ถวายเพล คำพูดของคหบดีเท่ากับเป็นการดูถูกบรรพชิต ท่านพระครูจึงไม่ได้พูดว่าอะไรท่านลุกขึ้นเดินตามนายสมชายออกไปขึ้นรถ ครั้นลับหลังท่านคหบดีจึงพูดกับภรรยาว่า โธ่เอ้ยเป็นแค่พระบ้านนอก ยังทำหยิ่ง เราอุตส่าห์ออกปากจะเลี้ยงหูฉลามยังทำเฉย แบบนี้จ้างก็ไม่เลี้ยงให้เสียเงินไว้เราเชิญท่านเจ้าคุณมาเลี้ยงก็ได้ อัวรู้จักท่านเจ้าคุณหลายองค์ ใช่เลี้ยงท่านเจ้าคุณยังได้บุญมากกว่า ภรรยาเขาเอออห่อหมกด้วยหล่อนคิดว่า บุญอยู่ที่การได้เลี้ยงพระที่มียศศักดิ์ใหญ่โต ออกจากบ้านคหบดีมาแล้วนายสมชายจึงเย้าท่านพระครูว่า ทำไมหลวงพ่อรีบกลับจังนานๆจะได้เข้ามาในบ้านเศรษฐีน่าจะนั่งนานๆเพื่อกลับไปจะได้เป็นเศรษฐีกับเขาบ้าง ถ้าเป็นเศรษฐีแล้วแล้งน้ำใจอย่างนี้ ฉันขอเป็นยาจกดีกว่า เธอจำไว้เลยนะว่าฉันจะไม่ขอมาเหยียบบ้านหลังนี้อีก ฉันไม่ชอบคนไร้เมตตา เกิดเขาบอกว่าจะถวาย10 ล้านหลวงพ่อจะมาไหมครับ ต่อให้เขาบอกจะถวาย100 ล้าน ฉันก็ไม่มา แล้วสองผัวเมียนั่นว่าอย่างไรบ้าง ท่านถามถึงเศรษฐีตกยากที่บากหน้าเข้ามาขอความช่วยเหลือจากคหบดี คงจะซาบซึ้งมากถึงกับน้ำหูน้ำตาไหลเลยหลวงพ่อใจดีจังให้ขอทานทีละตั้งพัน ถ้าฉันมีหมื่นก็จะให้เขาทั้งหมื่นแต่เสียใจที่มีอยู่แค่นั้น พวกญาติโยมเขาหย่อนใส่ย่ามมาคนละ100-200ตอนที่ฉันเดินมาขึ้นรถ ต่อไปญาติโยมเขาก็จะพากันกลายเพศเป็นเศรษฐี เพราะได้ทำบุญกับเศรษฐี ท่านพูดเพราะรู้ว่าจะต้องเป็นเช่นนั้น นี่หลวงพ่อประกาศตนเป็นเศรษฐีแล้วหรือครับแล้วไม่ผิดพระวินัยหรือครับ นายสมชายออกสงสัย ฉันไม่ได้หมายความอย่างนั้น เศรษฐีในที่นี้ไม่ใช่ฉัน แต่หมายถึงสองผัวเมียนั่น เขาเป็นเศรษฐีตกยากทว่าอีกไม่นานเขาก็จะฟื้นตัว แล้วก็จะร่ำรวยยิ่งกว่าเดิมเพราะเขาเป็นคนมีกตัญญู กตเวที และเขาจะมาตอบแทนหลวงพ่อไหมครับ เขาถามผมด้วยว่าหลวงพ่อชื่ออะไรอยู่วัดไหน ผมบอกเขาก็จดใส่กระดาษไว้ เขาคงจะส่งมาใช้คืนหลวงพ่อนะครับ ฉันให้ไปแล้วก็ไม่หวังที่จะได้คืน แต่ถ้าเขาจะทำอย่างนั้นก็เป็นบุญของเขาเอง หลวงพ่อสดท่านสอนไว้ว่า ยิ่งให้ยิ่งได้ ยิ่งหวงยิ่งอด หมดก็ไม่มา เราไม่หวงกันเราก็ไม่อด หมดก็มาเรื่อยๆท่านสอนไว้ตั้งแต่ปี 93 ฉันก็ปฏิบัติตามที่ท่านสอนตลอดมา หลวงพ่อจำแม่นจังเลยนะครับท่านสอนไว้ตั้งแต่ผมยังไม่เกิดกระทั่งผมแก่หลวงพ่อก็ยังไม่ลืม ยอมรับแล้วหรือว่าแก่เห็นคุยนักคุยหนาว่า ตัวเองยังหนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยว ท่านพระครูได้โอกาสที่จะข่มศิษย์ก้นกุฏิด้วยยึดพระพุทธวจนะว่า พึงข่มคนที่ควรข่ม ที่ผมยอมรับว่าแก่ก็เพราะอยู่กับคนแก่ต่างหากเข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตามไม่ใช่หรือครับ เธอว่าฉันแก่หรือ หลวงพ่อว่าหลวงพ่อไม่แก่หรือครับ แล้วเธอรู้ไหมว่าทำไมฉันกับเธอถึงต้องแก่ เพราะหลวงพ่อเป็นหนุ่มมานานแล้วส่วนผมถึงจะแก่แต่ก็ยังหนุ่มกว่าหลวงพ่อเพราะผมเพิ่งจะเป็นหนุ่มเมื่อไม่นานมานี้ เมื่อเป็นหนุ่มทีหลังก็ต้องแก่ทีหลัง แต่คงไม่ตายทีหลัง หลวงพ่ออย่าแช่งผมสิครับ ผมเกิดทีหลังก็ต้องตายทีหลังผมไม่กล้าแซงคิวหลวงพ่อเพราะไม่อยากเสียมัญญาต แต่งานนี้เธอเสียมัญญาตแน่ ฉันมองหน้าเธอแล้วเธอต้องตายก่อนอายุ50ตายด้วยอุบัติเหตุรถคว่ำเพราะดื่มสุราและขับรถด้วยความประมาท นายสมชายได้ฟังก็ใจฝ่อแฝ จึงถามท่านว่า มีทางแก้ไหมครับ มีเว้นเสียแต่ว่าเธอจะไม่ยอมแก้ ต้องทำอย่างไรครับ เลิกดื่มสุราแล้วก็มาเข้ากรรมฐาน15 วัน หลวงพ่อพูดในสิ่งที่ผมทำได้ยาก ถูกแล้วความดีนั้นทำยาก สำหรับคนชั่ว พระพุทธองค์ จึงได้ตรัสสอนไว้ว่า สุกรังสาธุนาสาธุ สาธุปาเปนะทุกกรัง ความดีคนดีทำง่าย ความดีคนชั่วทำยาก ในเมื่อเธออยากเป็นคนชั่วก็ตามใจ เอาละไหนๆก็พูดแล้ว ฉันอยากจะบอกเธอว่า คนที่จะดีได้นั้น ต้องละชั่วเสียก่อน ท่านพูดยังไม่จบนายสมชายก็พูดขึ้นด้วยความขัดเคืองว่า ผมชั่วยังไงผมรับใช้หลวงพ่ออย่างซื่อสัตย์หลวงพ่อยังมาว่าผมชั่วอีกหรือ ท่านพระครูตอบเสียงเรียบว่า ข้อนั้นเป็นความดีของเธอ แต่ความชั่วที่เธอจะต้องละก็คือการดื่มสุรา เธอมาขับรถให้ฉัน ผู้เป็นบรรพชิต มีหน้าที่สอนให้คนมีศีลธรรม แต่เธอกลับไม่ทำในสิ่งที่ฉันสอน คิดดูเถิดว่าคนอื่นเขาจะตำหนิฉันหรือไม่ พวกที่เขาจ้องจะเล่นงานฉัน ยังมีอยู่ เธอเองก็รู้ พวกเขาพากันพูดว่า ฉันสอนแต่คนอื่นแต่ไม่สอนคนใกล้ชิด ลองคิดดูว่า ฉันเสียชื่อหรือเปล่า ที่หลวงพ่อพูดมานี่ก็เพราะห่วงชื่อเสียงของหลวงพ่อเท่านั้นเองไม่ได้ห่วงใยอะไรอาวรณ์ผมแต่ประการใด พูดอย่างน้อยเนื้อต่ำใจ ฉันไม่ได้ห่วงชื่อเสียงตัวเองที่พูดก็เพราะต้องการให้เธอแก้ไขข้อบกพร่องในตัวเอง ถ้าเธอเป็นคนดีต้องแก้ไข ฉันขอย้ำอีกครั้งว่า ถ้าเธอไม่เลิกดื่มสุรา เธอตายก่อนอายุ50แน่นอน แล้วลูกสาวเธอก็จะกำพร้าพ่อ เมียเธอก็จะตกพุ่มไม้ แต่เมียเธอไม่น่าห่วงเท่าไหร่ เพราะไม่นานเขาก็จะมีเมียใหม่ หลวงพ่อแก่จนหลงแล้วกระมังถึงได้พูดผิดผิดถูกถูกพูดออกมาได้ว่าเมียผมจะมีเมียใหม่มีผัวใหม่ครับ นายสมชายรู้สึกผ่อนคลายเพราะไม่เชื่อว่าสิ่งที่ท่านพระครูพูดจะเป็นความจริงไปได้ มีอย่างที่ไหน ผู้หญิงจะมีเมียช่างไร้สาระเสียนี่กระไร หากก็ต้องตกใจเมื่อท่านพูดขัดขึ้นว่า ไม่ใช่เรื่องไร้สาระ แล้วฉันก็ไม่ได้พูดผิดเธอคอยดูต่อไปก็แล้วกัน ในอนาคตผู้ชายจะนิยมมีผัว ผู้หญิงจะมีเมีย ในวัดฉันก็มีคนประเภทนี้ ต่อไปเจ้าขุนทองกับเจ้าสมชาติจะมีผัว ส่วนเมียเธอจะมีเมีย เพียงแต่ว่าเธอจะตายเสียก่อนที่จะได้เห็นเมียเธอ มีเมีย ส่วนเจ้าขุนทองกับเจ้าสมชาติเธอได้เห็นมันมีผัวแน่ ใจที่ผ่อนคลายกลับกลายเป็นเคร่งเครียดอีกครั้ง เมื่อฟังท่านพระครูพูด จากที่ไม่เชื่อในตอนแรกก็จำใจต้องเชื่อเพราะเขาคิดในใจท่านยังรู้ ผมจะพยายามเลิกเหล้าส่วนเข้ากรรมฐานค่อยว่ากันทีหลัง เขาบอกท่านพระครูแล้วไม่ได้พูดอะไรอีก เมื่อกลับถึงวัดพระมหาบุญก็รายงานว่า มีครูใหญ่โรงเรียนประถมศึกษามาเข้ากรรมฐาน65คนครับ เขาบอกว่าได้มีหนังสือมาแจ้งหลวงพ่อแล้ว จริงสิผมลืมไปแล้วท่านให้เขาขึ้นกรรมฐานหรือยัง ยังครับผมอยากให้หลวงพ่อกลับมาก่อนถ้าทางพวกเขาอยากขึ้นกับหลวงพ่อมากกว่า ผมเพียงแต่ปฐมนิเทศและสอนวิธีเดินวิธีนั่งให้ เดี๋ยวหลวงพ่อสรงน้ำแล้วจะไปให้กรรมฐานพวกเขาเลยหรือว่าจะให้พรุ่งนี้ครับ ให้วันนี้ดีกว่าตอนนี้พวกเขากำลังทำอะไร ผมให้พักดื่มน้ำปานะครับเห็นรถหลวงพ่อมาผมก็เลยมาเรียนถาม เอาละ ผมจะตามไป ขอส่งน้ำก่อน แล้วบาทหลวงที่มาจากราชบุรีเป็นอย่างไรบ้าง ตั้งใจปฏิบัติดีมากครับแต่ผมไม่ทราบว่าเขาขึ้นกรรมฐานหรือยัง ยังไม่ได้ขึ้นท่านช่วยบอกเจ้าขุนทองให้ไปตามมาขึ้น พร้อมกับคณะครูใหญ่ก็แล้วกัน จะได้ปฏิบัติด้วยกันไปเลย สั่งเสร็จจึงขึ้นไปยังกุฏิชั้นบนเพื่อเตรียมลงมาสรงน้ำที่กุฏิชั้นล่าง10 นาทีให้หลัง สมภารวัดป่ามะม่วงก็สรงน้ำและครองผ้าสามผืนอย่างเรียบร้อย จากนั้นจึงเดินไปยังหอประชุมเจริญชัยเพื่อให้กรรมฐานแก่ผู้ปฏิบัติธรรม เมื่อท่านนั่งยังอาสนะเรียบร้อยแล้ว พระมหาบุญจึงบอกให้คณะผู้ปฏิบัติทำความเคารพด้วยการกราบเบญจางคประดิษฐ์อย่างพร้อมเพรียงกัน แล้วพิธีสมาทานกรรมฐานก็เริ่มขึ้นโดยตัวแทนของผู้ปฏิบัติธรรม ถวายสักการะ คือธูปเทียนแพและพานดอกไม้แด่ท่านพระครูซึ่งเป็นพระอาจารย์ผู้ให้กรรมฐาน ประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย และผู้ปฏิบัติธรรมกล่าวคำอาราธนา อัฏฐศีลศีล คือศีลแปดพร้อมกันว่า มยังพันเตติสรเนนะสห อัฏฐศีลานิยาจามะทุติยัมปิมยังพันเตติสรเนนะสหอัฏฐศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมยังพันเตติสรเนนะสห อัฏฐศีลานิยาจามะ และท่านพระครูให้ศีลพร้อมไตรสรณคม จากนั้นผู้ปฏิบัติธรรม มอบกายถวายชีวิตต่อพระรัตนตรัยด้วยการกล่าวเปล่งวาจาว่า อิมาหังภควาอัตตภาวัง ตุมหากัง ปริจจชามิ ข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ข้าพระองค์ขอมอบกายถวายชีวิต ต่อพระรัตนตรัยคือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ มอบกายถวายตัวต่อพระอาจารย์ว่า อิมาหังอาจาริยะ อัตภาวัง ตุมหากัง ปริจจชามิ ข้าแต่พระอาจารย์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าขอมอบกายถวายตัวต่อครูบาอาจารย์ เพื่อเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ขอพระกรรมฐานว่า นิพพานัสสะเมพันเต สัจฉิกรณัตถายะ กัมมตถานังเหติ ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ขอท่านจงให้กรรมฐานแก่ข้าพเจ้า เพื่อทำให้แจ้งซึ่งมรรคผลนิพพานต่อไป แผ่เมตตาให้ตัวเองว่า อหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าถึงสุขปราศจากทุกข์ ไม่มีเวร ไม่มีภัย ไม่มีความลำบาก ไม่มีความเดือดร้อน ขอให้มีความสุข รักษาตนอยู่เถิด แผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ว่า สัพเพสัตตา สุขิตาโหนตุ ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายทุกตัวตน ตลอดเทพบุตรเทพธิดาทุกพระองค์ พระภิกษุสามเณร และผู้ปฏิบัติธรรมทุกท่าน ขอท่านจงมีความสุข ปราศจากทุกข์ ไม่มีเวร ไม่มีภัย ไม่มีความลำบาก ไม่มีความเดือดร้อน ขอให้มีความสุข รักษาตนอยู่เถิด เจริญมรณสติว่า อัตถุวังเม ชีวิตัง ชีวิตของเราไม่แน่นอน ความตายของเราแน่นอน เราต้องตายแน่ เพราะชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุด นับว่าเป็นโชคอันดีแล้ว ที่เราได้มาเข้าปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ณ โอกาสบัดนี้ ไม่เสียทีที่ได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนา ตั้งสัจจะอธิษฐาน ปฏิญาณตนต่อพระรัตนตรัย และครูบาอาจารย์ว่า เยเนวะยันตินิพพานัง พระพุทธเจ้าและพระอรหันตสาวก ได้ดำเนินไปสู่พระนิพพาน ด้วยหนทางเส้นนี้ ข้าพเจ้าขอตั้งสัจจะอธิษฐาน ปฏิญาณตนต่อพระรัตนตรัย และครูบาอาจารย์ว่า ตั้งแต่นี้ต่อไป ข้าพเจ้าจะตั้งอกตั้งใจ ประพฤติและปฏิบัติเพื่อให้บรรลุมรรคผล ดำเนินรอยตามพระองค์ท่าน อิมายะธัมมานุธัมมะปฏิปัตติยา ระตะนัตตยังปูเชมิ ข้าพเจ้าขอบูชาพระรัตนตรัยด้วยการปฏิบัติธรรมสมควรแก่มรรคผลนิพพานนี้ด้วยสัจจวาจาที่กล่าวอ้างมานี้ ขอให้ข้าพเจ้าได้บรรลุมรรคผลนิพพานด้วยเทอญ ลำดับสุดท้ายผู้ปฏิบัติธรรมสวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณพร้อมกัน แล้วเป็นอันเสร็จพิธีขอพระกรรมฐาน สมภารวัดป่ามะม่วงอยากทราบว่าผู้มาปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ จะมีผู้ใดได้ดวงตาเห็นธรรมบ้าง จึงตรวจสอบด้วยเห็นหนอ แล้วท่านก็ได้เห็นว่า บาทหลวงที่มาจากราชบุรี มีอินทรีย์แก่กล้าพอที่จะได้ดวงตาเห็นธรรม ส่วนบรรดาครูใหญ่ทั้ง65คนยังไม่มีใครได้เพราะยังไม่ถึงเวลา เป็นอย่างไรบ้างที่พักพออยู่ได้หรือเปล่า อาจจะไม่สะดวกสบายเหมือนอยู่บ้าน ขอให้อดทนนะแล้วจะได้พบของดี ท่านพูดกับครูใหญ่คนที่ทำหน้าที่เป็นประธาน ในพิธีขอพระกรรมฐาน พออยู่ได้ครับ เขาตอบท่านพระครูจึงพูดอีกว่า หากมีอะไรขาดตกบกพร่อง อาตมาก็ต้องขออภัยด้วย ขอให้โยมตั้งอกตั้งใจปฏิบัตินะ โยมมาสร้างความดี ต้องมีความอดทนอดกลั้น อาตมามักสอนญาติโยมเสมอว่า การสร้างความดีต้องลงทุนด้วยความลำบาก ถ้าสร้างความชั่ว ไม่ต้องลงทุน กินสบาย นอนสบาย แต่หารู้ไม่ว่ากำลังชั่วโดยไม่รู้ตัว เอาล่ะ ขอให้ญาติโยม เดินจงกรม30 นาที นั่งอีก30 นาที พระมหาบุญสอนการเดินการนั่งให้แล้วใช่ไหม สอนแล้วครับ แต่บางคนยังไม่ค่อยเข้าใจ คนเป็นประธานตอบ ตัวเขาเองก็รวมอยู่ในบางคนด้วยเช่นกัน ถ้าเช่นนั้นอาตมาจะช่วยทบทวนให้ เอาล่ะ ขอให้ทุกคนทำตาม อาตมาจะเดินให้ดู ท่านสาธิตการเดินจงกรมระยะที่1แก่คณะผู้ปฏิบัติธรรม จนพวกเขาสามารถเดินเป็น และคนที่เดินได้สวยเป็นพิเศษ ก็คือบาทหลวงที่มาจากราชบุรี หลังจากเดินครบ30 นาทีแล้ว ท่านพระครูจึงสอนการนั่ง พร้อมอธิบายว่า เมื่อเดินจงกรมเสร็จก็กำหนดนั่ง โดยให้สติต่อเนื่องกับการเดิน ไม่ใช่ว่าเดินเสร็จแล้วไปทำอย่างอื่นก่อนแล้วค่อยมานั่ง เช่นไปเข้าห้องสุขา หรือไปดื่มน้ำ ถ้าทำเช่นนั้นจะทำให้สติไม่ต่อเนื่อง ท่านอธิบายจนผู้ปฏิบัติเข้าใจแล้วจึงให้นั่งเป็นเวลา30นาที จากนั้นจึงแผ่เมตตาและอุทิศส่วนกุศล ก่อนแยกย้ายกันกลับที่พักครูใหญ่คนหนึ่งเรียนถามว่า หลวงพ่อครับอุบาสกที่ชื่อทองหยดชลาธรพักอยู่กุฏิไหนครับ ท่านพระครูคิดว่าเขารู้จักกับนายห้างทองหยดจึงถามว่า โยมรู้จักเขาหรือรู้จักกันตั้งแต่เมื่อไหร่ เพิ่งรู้จักเมื่อสักครู่ใหญ่ๆนี้เองครับเขามาช่วยเสิร์ฟน้ำร้อนน้ำชาตอนพักดื่มน้ำปานะ ท่านพระครูเห็นเป็นเรื่องแปลกเพราะนายห้างทองหยดตายไป3 ปีแล้ว คุณนายผ่านพบยังมาสร้างศาลาสวดพระอภิธรรมศพ ไว้เป็นที่ระลึก เขาไม่ได้บอกหรือว่าพักอยู่กุฏิไหน ไม่ได้บอกครับบอกแต่ว่าอยู่ที่ศาลาสวดศพที่นั่นมีกุฏิด้วยหรือครับ ท่านพระครูคิดว่าหากท่านบอกความจริงพวกเขาคงไม่เป็นอันได้พักผ่อนหลับนอนกัน จึงพูดตัดบทว่า พรุ่งนี้ให้โยมเดินไปดูก็แล้วกัน ศาลาสวดศพอยู่ทางทิศตะวันตกติดกับแม่น้ำโน่น ท่านชี้มือไปที่ศาลาสวดพระอภิธรรมศพ